เดินระวังระวังนะคะคุณปู่
ค่อยๆครับ
ขอบใจจ้ะ อืม
น้องดาววีคิดสมาย
ดื่มน้ำชาก่อนนะครับคุณปู่
ขอบใจจ้ะ อืม
คุณปู่ครับ นี่เป็นของขวัญที่ผมกับฟ้าเตรียมมาให้ครับเป็นนาฬิกาจากชีวิตเลยนะครับ
โธ่ ทีหลังไม่ต้องซื้ออะไรแบบนี้ให้ปู่ก็ได้
ไม่หรอกครับวันเกิดคุณปู่ทั้งทีพวกเราก็ต้องซื้อของดีๆแบบนี้แหละครับถูกแล้ว ผมขอให้คุณปู่มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับหลานไปนานๆนะครับ
จ้ะ
อ๋อเกือบลืมไปเลย นี่ฟ้าว่าที่ภรรยาของผมครับ
อืม
สวัสดีค่ะคุณปู่
นี่ครับคุณปู่
ขอบใจจ้ะ อืม
สวัสดีค่ะคุณปู่
คุณปู่ครับ ตามยายออมมาด้วยเหรอครับ
ใช่ ฉันต้องตามมาอยู่แล้วออมก็เป็นหลานฉันเหมือนกัน
แต่คุณปู่ตัดอาแก้วออกจากมรดกแล้วนี่ครับ แล้วทำไมต้องพายายออมมางานวันเกิดด้วยเหรอครับ
ก็เรื่องนี้มันสำคัญกับหลานๆของฉันทุกคน ถึงรุ่นลูกจะไม่ได้ดังใจฉัน แต่รุ่นหลาน ยังไงก็คือหลาน
ก็แค่หลานที่ปู่ไม่รัก
เออแล้วตอนนี้ทำงานอะไรกันอยู่บ้างล่ะ
ตอนนี้ผมทำงานฝ่ายขายของบริษัทชื่อดังอยู่ครับ แล้วก็มีเล่นหุ้นบ้างนิดหน่อยครับคุณปู่
ปู่ว่าโอเคเลย ไฟดีหน้าที่การงานมั่นคง แล้วหนูฟ้าล่ะทำงานอะไร
ตอนนี้หนูทำงานอยู่ที่บริษัทที่ support บริษัทพี่วอลอยู่ค่ะ แล้วก็มีเล่นหุ้นกับพี่วอลเหมือนกัน
แล้วออมล่ะตอนนี้หนูทำงานอะไร
หนูทำเกี่ยวกับสายการบินค่ะคุณปู่
แล้วตอนนี้มีครอบครัวหรือยังล่ะ
มีแล้วค่ะ
แล้วสามีหนูทำงานอะไร
อืม เขาทำอาชีพอิสระ แต่เขาไม่ได้บอกหนูนะคะว่าทำอาชีพอะไร
อย่าบอกนะ ว่าเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่มิวทำไมเพิ่งมา
พี่ขอโทษ พี่ไปส่งอาหารลูกค้ามา ก็เลยมาช้า
นี่ออม วันเกิดคุณปู่ทั้งที คุณปู่เป็นถึงประธานบริษัท แอล เค ที มีชื่อเสียงระดับประเทศ เธอพาสามีคนส่งอาหารด้วยทำไม
แล้วทำไม ถึงเขาจะเป็นแค่คนส่งอาหาร แต่เขาก็คือสามีของฉัน
ก็เป็นคนส่งอาหาร ฉันไม่อยากนั่งร่วมโต๊ะด้วย
แล้วไง
เอ้า พูดไม่รู้เรื่องเหรอ ก็บอกว่าเป็นคนส่งอาหารไง
คนส่งอาหารแล้วผิดตรงไหน ทำไมถึงนั่งไม่ได้
ก็เป็น
พอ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 หยุดเถียงกันได้แล้ว พวกเธอไม่มีสิทธิ์ไปก้าวก่าย ขอแค่เขาเป็นคนดีก็พอ
ขอบคุณค่ะคุณปู่
<laughs> ยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าคุณปู่เขาเหน็บเธอนะออม คุณปู่เขากลัวว่าเธอจะเป็นเหมือนอาแก้ว ที่เอาคนไม่มีหัวนอนปลายเท้ามาเป็นสามี จนคุณปู่ต้องตัดออกจากกองมรดก <laughs>
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ไม่มากไปหรอกออม คุณปู่ครับ คุณปู่คิดดีแล้วเหรอครับ ที่จะให้ออมมาเป็นส่วนแบ่งในมรดกของคุณปู่
ที่ฉันเรียกพวกหลานๆมางานวันเกิดฉันวันนี้ เพราะฉันมีเรื่องจะแจ้ง
เรื่องอะไรเหรอครับ
พอดีบริษัทปู่มีปัญหา ปู่ต้องการขายหุ้น แต่ปู่อยากจะขายให้พวกหลานๆก่อนเพราะไม่อยากขายให้คนนอก
คุณปู่เชิญผมมานะถูกแล้วครับ เพราะผมสามารถซื้อหุ้นของคุณปู่ได้อยู่แล้ว ขอแค่คุณปู่ขายให้ผมในราคาย่อมเยา แต่ผมว่าสองคนนี้น่าจะไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับ คุณปู่
ออมกับแฟน ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องหุ้นหรอกค่ะคุณปู่
เห็นไหมล่ะครับ ผมบอกแล้ว แล้วคุณปู่จะขายเท่าไหร่ล่ะครับ
ปู่จะขายหุ้นละสิบบาท ทั้งหมดก็ประมาณสิบล้านบาท
ถูกมากเลยนะครับ แต่ว่าผมคงซื้อได้ไม่เยอะหรอกนะครับ แต่ยังไงผมก็จะช่วยคุณปู่ซื้อนะครับ
ขอบใจมากนะหลาน
งั้นผมขอเช็คดูก่อนนะครับ นี่มันหุ้นเน่านี่ครับคุณปู่
มันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกหลาน
ขึ้นตัวแดงขนาดนี้จะไม่ใช่ได้ไงครับ นี่คุณปู่จะหลอกผมเหรอเนี่ย
ฟังปู่สิหลาน
ไม่ครับ ผมนึกว่าคุณปู่จะมาคุยเรื่องโอนมรดกให้หลาน แต่ที่ไหนได้ มาหลอกขายหุ้นเน่าให้ผม
นี่ช่วยปู่ด้วยนะไม่งั้นปู่แย่แน่เลยถ้ามันมีเงินหมุนในระบบมันจะช่วยบริษัทปู่ฟื้นขึ้นมาได้
ไม่ครับ ผมไม่เอาเงินไปซื้อหุ้นเน่าๆหรอกนะครับ ผมขอนาฬิกาคืนด้วยนะครับคุณปู่
วอ
ใจเย็นๆนะคะคุณปู่
เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนซื้อหุ้นของคุณปู่เองครับ
นี่พ่อหนุ่ม ฉันไม่เคยมองว่างานที่นายทำไม่ดีเลยนะ ฉันมองว่างานที่นายทำมีเกียรติและศักดิ์ศรีเท่ากับงานอื่น แต่การที่มาพูดเล่นกับฉันแบบนี้ในเวลาเนี้ยฉันไม่โอเคนะ
ผมไม่ได้พูดเล่นครับ ผมพูดจริงๆ
โถโถโถ เป็นแค่คนส่งอาหาร จะไปรู้เรื่องหุ้นได้ยังไง
สงสัยจะไปแอบฟังตอนที่ไปส่งอาหารให้ลูกค้ามั้งคะพี่วอ
นี่พ่อหนุ่ม ถ้าเธอช่วยบริษัทฉันได้จริงๆฉันจะยกบริษัทแล้วก็มรดกให้เธอ
ครับ สวัสดีครับคุณวัน ผมจิรายุชัยหนูเกตนะครับ
สวัสดีค่ะคุณจิรายุ
คุณช่วยไปซื้อหุ้นบริษัท แอล เค ที ให้ผมหน่อยนะครับ ทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ซื้อหุ้นในราคา สามสิบบาท ผมอยากให้บริษัทมีเงินหมุนเวียนในนั้น
ได้ค่ะคุณจิรายุ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย หุ้นบริษัทปู่ขึ้นเขียวแล้ว
ขึ้นเขียวจริงด้วย
นี่ นายคือลูกชายของดรดนัยเหรอ
ใช่ครับ ผมเป็นลูกชายคนเล็กของคุณพ่อ ผมไม่อยากทำงานบริษัท ผมก็เลยมาเปิดร้านอาหารภัตตาคาร แล้วก็วิ่งส่งอาหารให้แขกของคุณพ่อครับ
คุณปู่ครับ ช่วยแบ่งขายหุ้นให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่ได้ แกกลับออกไปเลยนะ หน่อย ตอนที่ฉันเดือดร้อนฉันหวังพึ่งแก แกกลับมาต่อว่าฉัน ที่ตอนนี้มาเห็นว่าบริษัทฉันมีประโยชน์ แกจำไว้เลยนะ ฉันไม่มีวันยกมรดกให้แก
คุณปู่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงครับ
ก็หมายความว่าฉันตัดแกจากกองมรดกไง
คุณปู่จะทำแบบนี้กับผมไม่ได้นะครับ
ออกจากบ้านฉันไปได้แล้ว แล้วก็เอานาฬิกาของแกไปด้วยนะ
คุณปู่
ไปได้แล้ว
ครับครับครับ
เดี๋ยวก่อนครับป้า เข้าไม่ได้นะครับ
อ้าวทำไมป้าเข้าไม่ได้ล่ะจ๊ะ
เพราะทางโครงการเขาสั่งห้ามป้าเข้าไปครับ
ฮะไม่ให้ป้าเข้า
ใช่ครับ นั่นครับป้า ป้ากลับไปเถอะครับ ผมไม่อยากมีปัญหา ไปสิครับ
จ้าจ้า ป้าไปก็ได้จ้า
ป้าคะ
มีอะไรเหรอหนู
เมื่อกี้หนูเห็นว่ารปภไม่ให้ป้าเข้าหมู่บ้านเหรอคะ
แล้วนี่หนูเป็นใครเหรอลูก
หนูเป็นลูกบ้านในหมู่บ้านนี้แหละค่ะ ป้าพอจะรู้ไหมคะว่าทำไมโครงการถึงไม่ให้ป้าเข้าหมู่บ้าน
ลูกป้าเขาคงสั่งห้ามไว้นะจ๊ะ
ฮะลูกแท้ๆเนี่ยนะ
จ้ะ
ปล่อยให้แม่มาลำบากแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ป้า ลูกป้าชื่ออะไรเหรอคะเผื่อหนูจะรู้จัก
ครับ ผมโอนค่าซ่อมประตูกับหน้าต่างไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับช่างบอล ครับ สวัสดีครับ
มิว
ว่าไงหยก
อ่ะหยกให้
อะไรหยก ซื้อให้มิวในโอกาสอะไรเหรอ
อ่ะรับไปสิ ขอบคุณมิวมากนะ ที่อยู่ข้างๆหยกเสมอไม่เคยทิ้งหยกไปไหนเลย
ไม่เป็นไร ก็เราเป็นแฟนกันนี่ ที่จริงหยกไม่ต้องซื้อของให้มิวก็ได้ แค่หยกให้มิวมาอยู่บ้านด้วย แค่นี้ก็พอแล้ว
เอาไปเถอะนะ หยกตั้งใจซื้อมาให้มิวเลยนะ
ขอบคุณนะ เดี๋ยวมิวไปดูเอง
เข้ามาเลยค่ะป้า ไม่ต้องกลัวค่ะยังไงก็ต้องคุยให้รู้เรื่อง
แม่ นี่แม่เข้ามาในบ้านหนูทำไม ออกไปจากบ้านหนูเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่คุณคุณกล้าไล่แม่คุณได้ยังไงคุณหยก คุณไม่กลัวว่าคนอื่นเขาจะมองว่าคุณเป็นลูกอกตัญญูเหรอ คุณรู้ไหมว่าแม่คุณต้องไปนั่งอยู่ข้างทางถ้าคนอื่นผ่านไปผ่านมาเห็นเข้าเขาจะคิดยังไง
นี่มันเรื่องของครอบครัวฉัน คุณไม่เกี่ยว ไปแม่ออกไป
หยุดนะ
อย่ายุ่งค่ะ
ฉันไม่ยุ่งไม่ได้ค่ะ
นี่มันเรื่องของครอบครัวฉันค่ะ
ใจเย็นโยก
ปล่อย
ค่อยๆคุยกันก็ได้
ไม่มิว แม่ต้องออกไปจากที่นี่ ให้แม่กลับไปอยู่บ้านที่หนองชะอมนั่นแหละดีแล้ว
หยก หนูเกลียดอะไรแม่ขนาดนั้นล่ะลูก บ้านหลังนี้ แม่ก็ยกให้หนู แม่แก่แล้ว ไม่มีคนดูแล หนูจะไม่ใยดีอะไรแม่เลยเหรอลูก
มิว เรียกรปภ
ไม่เป็นไรนะคะป้าเดี๋ยวหนูจะช่วยป้าเอง ตามกฎหมายแล้วถ้าพ่อแม่ยกบ้านให้แล้วลูกไม่เลี้ยงดูเราสามารถฟ้องร้องเอาบ้านคืนได้ค่ะ
จริงเหรอลูก ป้าทำอย่างนั้นได้จริงๆเหรอ
จริงค่ะป้า
งั้นหนูช่วยป้าหน่อยนะ
พอเถอะครับแม่ แม่ไม่สงสารหยกเขาบ้างเหรอครับ ที่ผ่านมา แม่ยังทำร้ายพวกเราไม่มากพอใช่ไหมครับ
เดี๋ยวก่อนแม่ แม่ แม่ทำแบบนี้ได้ยังไง ขโมยโฉนดบ้านมิวไปจำนองแบบนี้แม่ติดคุกได้เลยนะ
ก็เอาสิ ถ้าแกกล้าจับแม่ตัวเองก็เอาเลย นี่เมล แกไม่ยอมแต่งงานกับยายหยกสักที โฉนดบ้านแก ถือว่าเป็นการตอบแทนค่าน้ำนมที่ฉันเลี้ยงยายหยกมาก็แล้วกัน
แม่แม่เดี๋ยวก่อนแม่ ทำแบบนี้ไม่ได้นะแม่ แม่
หยกแย่แล้วหยก
มีอะไรมิ้ว
แม่ได้มาที่บ้านหรือเปล่า
ใช่แม่มาเมื่อวานทำไมเหรอมิ้ว
เงินสดที่เราเก็บไว้แต่งงานมันหายไปหมดแล้วไม่เหลือสักบาทเลย
แม่ อีกแล้วเหรอ หยกจะไม่ให้แม่ มายุ่งกับชีวิตหยกอีก
นี่หยกฉันบอกให้เปิดไงเปิด ฉันเป็นแม่แกนะเปิดเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้เปิดฉันจะต้องใช้เงิน เปิดสิเปิดเร็วๆ จะไม่เปิดดีๆใช่ไหม
แม่ นี่แม่ทำอะไรของแม่เนี่ย
ช่วยไม่ได้พวกแกทำตัวเอง
แม่แม่หยุดเถอะครับผมไหว้แล้วครับ
เอามานี่ อันนี้ฉันขอนะ
แม่แม่
แม่แม่
ป้า
มันเป็นจริงอย่างที่เขาว่าเหรอคะ
ก็จริง แต่ลูกก็ไม่ควรทำแบบนี้กับแม่เป็นลูกต้องตอบแทนบุญคุณแม่
แม่ มาถึงขนาดนี้แล้ว แม่ยังคิดถึงแต่ตัวเองอยู่อีกเหรอ
หลังจากวันนั้น แม่รู้ไหมครับว่าหยกเขาเครียดมาก หยกเขาทำงานทุกอย่าง เพื่อหาเงินมาใช้หนี้ให้แม่ จนล้มป่วยหนัก แต่ก็ไม่คิดจะเอาเรื่องแม่เลย หยกเสียสละเพื่อแม่ขนาดไหน แม่รู้ไหมครับ
ป้าคะ หนูว่าที่ป้าทำมันเกินไปนะคะ แบบนี้หนูคงช่วยป้าไม่ได้หรอกค่ะ
แม่ขอโทษนะหยก แม่เห็นแก่ตัวเอง แม่ ไม่สมควรเป็นแม่คนด้วยซ้ำ แม่ขอโทษนะ เดี๋ยวแม่จะไปเองลูก หนูดูแลตัวเองนะลูก แม่ จะไม่มาวุ่นวายกับพวกหนูอีก
เดี๋ยวค่ะแม่ แม่อยู่กินข้าวกับหนูสักมื้อก่อนก็ได้ค่ะ แล้วค่อยกลับ
ขอบใจนะลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน